วันนี้มองเห็นม้วนกระดาษกาวนะโยมคล้ายๆกำไล กำไลที่ใส่ข้อมือ นะต่างกันจากกำไรนะโยมกำไรที่เป็นส่วนต่างเป็นขายของแล้วก็มีส่วนต่างที่เป็นผลตอบแทนเป็นกำไร ออกยากเหมือนกัน ก็นึกถึงว่าชีวิตเราทุกคนนะโยมในตัวเราเนี่ยนะมี กำไรของพ่อค้าแม่ค้าอยู่เยอะเลยลุงคนนั้นป้าคนนี้ยายคนโน้นที่แกขายของแทนที่แกจะเอากำไรมากกว่าเดิมแกก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกก็ช่วยนักศึกษาเขาจ่ายค่าเทอมไปบ้างเอากำไรน้อยหน่อย นะช่วยคนนั้นเติมน้ำมันวินมอเตอร์ไซค์บ้างช่วยคนนี้ผ่อนแท็กซี่บ้างช่วยคนนี้ ผ่อนบ้านบ้างผ่อนรถส่งลูกสาวลูกชายเขาเรียนหนังสือไป กำไรของคนบางคนนะโยมอยู่ในตัวของเราเนี่ยเต็มไปหมด กว่าเราจะเรียนหนังสือกันจบกว่าเราจะมีอนาคตมีชีวิตที่ดีลองหลับตาแล้วนึกดูนะว่าชีวิตของเราเนี่ยมันมีกำไรของคนอื่นเยอะแยะพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาแทนที่เขาจะมีชีวิตของเขาแบบเต็มที่เต็มกำลังแบบ เต็มร้อยเวลาแต่เขาก็เบียดเวลาทำงานเบียดความสุขเบียดนู่นนี่นั่นเอามาเติมชีวิตเราให้มีความสุขในปัจจุบัน ในในตัวเราจึงมีกำไรของคนอื่นเต็มไปหมดเลย ดังนั้นถ้าหากว่าความกตัญญูเนี่ย บุคคลใดมีพระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยนะโยมว่าความกตัญญูเป็นนิมิตหมายเป็นเครื่องหมายของคนดี คนดีเท่านั้นแหละโยมที่มีเครื่องหมายว่า ความกตัญญูที่เขามีอยู่นั่นแหละเป็นของจริงๆ ดังนั้นถ้าหากว่าเราต้องการสิ่งที่เป็นส่วนต่างเป็นกำไรของการได้เกิดมา สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือ ขอให้วันนี้เราได้ทำอะไรก็ตามทีที่จะเอา ชีวิตของเราที่จะไปเป็นประโยชน์กับคนนั้นคนนั้นคนนั้นแทนที่เราจะดึงทุกอย่างเข้าตัวเราแผ่ออกไป ก็เป็นการเอา เอาตัวเราเนี่ย เอากำไรของเราไปให้คนนั้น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 เป็นการส่งต่อจากหนึ่งสู่สิบสู่ร้อยสู่พันสู่หมื่นสู่แสนเหมือนกับที่คนอื่นก็ให้เรามาจนมีตัวเราวันนี้เหมือนกัน ดังนี้นะโยมนะเป็นการส่งต่อกำไรของความสวยงาม นะที่ กำ กำไลนะกำไรของความสวยงามที่มันมีผลกำไร นะถ้าชีวิตจะสวยงามที่สุดก็คือนะจะต้องลดตัวลดตนลดทิฏฐิลดมานะ ลดความเห็นแก่ตัวแก่ตน มันออกยากเหมือนกันนะโยมเห็นแก่ตัวแก่ตนนะลดทิฏฐิมานะได้ละลายความรู้สึกว่ามีตัวเราให้ได้มากชาตินี้ชีวิตเกิดมาไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยโยมกำไรอะไรที่ได้มาเงินทองที่ได้มาเดี๋ยวมันก็เป็นของคนอื่นหมดเมื่อเราตายไป เราจะมีกำไรเป็นบุญติดตัวไปเท่านั้นเอง ขึ้นอยู่กับใครจะสามารถสะสมกำไรของชีวิตได้มากกว่ากันกำไรที่สวยงามเกิดมาจากกำไรที่เราแบ่งปันกันไป ขอทุกท่านมีความกตัญญูในช่วงโควิดแบบนี้อะไรลดราคาแบ่งปันกันได้แบ่งปันอะไรช่วยเหลือกันได้ช่วยเหลือ เป็นช่วงจังหวะที่จะได้บุญเยอะๆแล้ว นะก็ขออนุโมทนาบุญให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญและได้กำไรของชีวิตด้วยกันทุกทุกท่านเจริญพร